ไม่ดันไม่ได้ละ
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้สัส
โอ้
ไอ้สัส
โอ้
ไอ้สัส
อย่าให้มีครั้งที่สาม
GoatGonGames.
ปวดใจ
ไม่ได้อยู่แบบเรา
ทำไมเรามาเข้าแมปนี้ตลอดเลยวะ
ไม่รู้ว่าผมติ๊กว่าสามแมปอะเฮ้ยอยู่แมปเรานี่ว่า
โอ้โอ้โอ้อยู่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  เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปสู้กันตรงไหนก่อน เลือกจุดด้วย
ไม่รู้แต่
ไม่ค่อยเห็นผมเลยนะ
ทำไมไม่เห็นนะ
น่าอยู่ตึกตรงข้ามมั้งตึกเดิมอะ ตึก
โอ้กดผิด
ใครเปิดโดนไม่
หัวหน้าเปิดโดน
เห็นป่ะนะ สามสี่ตัวนะตึก
โอเค โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้โหยังไม่ไปเลย
ดี อาร์ นะระวัง ดี อาร์ นะ
อืม
ดีก็งานไวอยู่นะนะ ดึงมาดึงเข็มมาดึงเข็ม
เลือกเกือบปี
ใครล้มวะ เสียงใครล้มวะเหมือนมีคนล้ม
เฮ้ยมันไม่หลุด
เลือก มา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 
มุมนี้ไม่ดีหรอกมุมนี้ไม่ดี เพราะว่ามันเล็งเห็นชัดเจน ของใครเป็นของใครหรอก
อุ้ย
เฮ้ย เห็นไกลจัง ใจเย็นพี่ ที่ใหม่ดีกว่า ไม่โผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ
ปืนมีตั้งเยอะเอา เอ็ม เจ็ดร้อย มายิงมันคงตายแล้ว โอ้โหดูท้อควรหน้ายิบหาย อนอตอยู่ท้ายตารางตัวหนึ่งนะนี่ด้านหลังนี่เลยตัวนึง นั่นน่ะเห็นปะนั่นน่ะ มันจะยิงมันจะยิงมันจะยิง
วะ
มันยิงโดนนั่นน่ะเอามายิง
โอ้
ผิดโดนมันยิงโดนพวกมันเอง ไอ้เหี้ย
ยิงโดนตัวเองเหรอ
กูเป็นเรื่อง เออมันยิงโดนตัวเองอะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าตึกไปแล้ว
เชื่อไหมว่าปั่นตอนเนี้ยกล่องหมาออก
Stay close. It's dangerous here.
อยู่ชั้นสามหมดเลยมั้ง
ไอ้ที่ไม่โดน
เฮ้ยมันเห็นผมเหรอ
ใช่ระวัง
Target hostile firefly attacking me. Target located. I hit him.
เอ้ย อี เอ็ม พี ให้คนหนึ่งดิจะดันอ่ะ
A hostile firefly is attacking me.
อี เอ็ม พี ให้หน่อย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมอยากให้มันเห็นตอนผมวิ่งไง
กดให้ กดละ
รออยู่รออยู่
โอ้ยหมวกทอง หมวกอลังการอลังการ
Stay close. It's dangerous.
อ้าว
รอร้อยวิอะผมหายตัว
คิดแค่อ๋อเราเราเราเฮ้ยหัวหน้าระเบิดลบ โดนระเบิดตัวเองบอกว่าวะ
ร้อยวิไม่หายตัวนะรอรอรอไม่ต้องรีบ
รอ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 ทางก็รอรออ่ะรอไป
คิดว่ายิงกันได้ก็ยิงเลยมุมมันอ่ะเพราะมุมมันเป็นมุมที่เล่นได้อยู่นะ
มันสแปมระเบิดมาดิ ใช่
ใช่ ผมน่าจะหายตัวกับไอ้นี้พอดีอ่ะ
ผมหมดละ สวยหัวหน้ามุมนั้นน่าจะ work
อืม นี่ไงตัวหนึ่งอยู่ของขอบขอบไปเนี่ย จะยิงโดนอยู่นะ เฮียมันแค้นเฮียอะไรขนาดนั้นมั้งนะ
เดี๋ยวยืนโง่ๆให้มันเห็นเนี่ย
Stay close. It's dangerous here.
โอ้ไปไปคนเดียวเนี่ยนะฮะเฮ้ย
อืมไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
มันไม่ใช่มันจะมันจะไปเอามันลงสักตัวไหม มันเหมือนมันขยับเงียบๆวะ
อุ้ยเย็ดแม่งไอ้ พี เอ็ม พี เกือบโดน
มันเห็นผม
มันอยู่มุมไหนอยู่หน้าต่างกันหมดเลยปะ
ก็อยู่แถวหน้าต่างนี่แหละ
พี เอ็ม พี ให้หน่อยลูกนึงจะขึ้นละ
โดนโดนโดนนี่อยู่ โดนระเบิดอยู่ไอ้ที่นี่
กดแล้ว โอ้มันอยู่มันอยู่ไม่ใช่อยู่หน้าต่างนั้นน่ะเห็นไหมน่ะ
Hostile Firefly is attacking me.
มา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  โน้ต
ไม่เห็นเว้ย
Located. Hit him.
โอ้แต่
โอ้ยเยอะจัง
ขอโทษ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 ไม่ทันไม่ทัน
กลับไปเก็บของตัวเองได้ไหม
Hostile fire.
ได้ได้ได้มาเลย
ไม่ทัน อ่าฮะได้เดี๋ยวเหยียบกูได้ได้เราเจอกันเหยียบกูเนี่ยโคตรชอบเลย มันมีตัวเหยียบว่ะ เหยียบกูเหรอเดี๋ยวเราเจอกันน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ พี่จัดให้งาม
เออ มันจะดันไหมล่ะ
ๆไม่ต้องดันล้มเป็นตัวนึงแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่มันจะดันผมหรือเปล่าไม่รู้
แม่งไอ้ปาก ไม่ดันไม่ดันมันอยู่ที่เดิมมันเล่นแคมป์ที่เดิมอย่างเดียวเลย
อืมใช่มันไม่ดัน
เหมือนมันเล่นเราอะที่เนี่ยที่ในตอนนู้นที่ผมบอกไอ้ตี้เนี่ยที่เราเคยเจอที่ผมเคยเจอกับพวกมิคาสะมันลองอย่างเดียวอะ
อืม อืมอ๋อที่ฮารุบ่นเมื่อวานนะ
เออที่ว่ามันไม่ดงไม่ดันไม่อะไรกันเลยอะจนว่าผมเข้าไปดันใส่ชุดเจ็ดไปดันอะถึงจะจบอะ
ไม่มาไม่อะไรเลย มันน่ากลับมาเก็บของเด้อ
โอเคโอ เค
Stay close.
มันไม่มาหรอก
เกมกาก
โอ้ยที่อะไรขนาดนั้นอ่ะ
คอมผมนี่แหละ
เฮ้ยมันดันตัวหนึ่งเห็นไหมน่ะดันมันแล้วน่ะ
เป็นไรไม่รู้ มาเลย อ๋อโอเค
ใต้ตีนนะกำลังขึ้นไป
Target located.
ดันไม่ใช่
I hit him. Hostile target located.
เอ๊ะ
I hit him.
เดี๋ยว
มันคือก็
โดนกระบองฟาดหัวไป
ทำการปาด
ขึ้นมาขึ้นมา มีข้างล่างอีกตัวหนึ่งป่ะน่ะเหมือนได้ยินเสียงอ่ะนั่นไงว่าแล้ว
อืมใช่ อยู่กันได้นะน่ะก็เก็บกันได้นี่หว่าสองคนถ้ามันไม่ดันมาหมดอ่ะ
ได้ใช่ไหมได้ไหมนั้นได้ไหม
เก็บเลยหมั่นไส้
ได้ได้ได้ อยู่ข้างบนตัวหนึ่งนะอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง พี่นะอยู่ข้างบนชั้นสอง
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนได้ไงวะ
กำลังไปกำลัง
ผมลงมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันมามันมา
แตกแตกแตก
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วเกิดไม่ได้แล้ว
ใครอย่างหัวหน้าเหรอ ไปยังวะ
อย่างชอบเลยตัวเมื่อกี้
เอ้ยที่ผมมีเนี่ย
ยิงกันนะใช่ไหมอ่ะรับกระบองฟาดหัวแตก
นี่นี่เกิดนี่เกิดนี่เกิดนี่ตัวนึงเห็นไหมน่ะ เนี่ยไอ้มุมมุมตะโน้ตอ่ะ
อ๋อฮะ
ไอ้มุมใครเบอร์สี่อ่ะมุมว่า มุมหลังสุดอ่ะ
ดูให้
ขอบสุดอ่ะ
Target located. I hit him.
อะไรเออ
ไม่อยากปล่อยเลย ตรงรถเหรอ
เฮ้ยทองหาย
ของหายเหรอ
เออของมันลี
ไม่หาย มันอยู่
ระเบิด
กระสุนปืนผมไม่มีไม่มีกระสุนปืนเลยตอนเนี้ย
เบอร์สามหัวหน้ามานี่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 ลงมาข้างล่างนี่ลงมาข้างล่างอย่าปืนเยอะแยะเลยอยู่ข้างล่างห้อง
กระสุนปืน กระสุนปืนเหรอ
จริงๆนี่อยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้ แต่มันไม่ใช่กระสุนนะมันเป็นกระสุนม่วงม่วงแบบดอกก่อนนี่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 มา เอ้าอยู่ไหนอ่ะ
นู่นตรงจุดเกิดจุดเกิดไอ้เกิดหนึ่งเราอะอยู่ในห้อง
โอ้
กูเกิดสอง มันอยู่ในตึกในตึกเดิมแต่โน้ตตึกเดิมตึกเดียวอะตึกใหญ่ๆอะตรงเบอร์หนึ่ง
โอเค แต่ตอนนี้ผมโอ้ เก็บของก่อนสบายใจแล้วตอนนี้ผมอะ
มาละวิ่งมาแล้ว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 
เก็บของสบายใจเกินกูนี่
กำลังวิ่งมาเก็บศพผม กำลังวิ่งมาเก็บ snipe ผมอยู่ขึ้นตึกมาแล้ว
ขึ้นตึกแล้วใช่ไหม
ใช่ขึ้นตึกมาเก็บ snipe ผมมั้ง ระวังนะ อยู่ตรงศพผมละ
จะต้องทิ้งของแล้วไปสู้
มันอยู่กับผมตอนนี้มันอยู่กับผม
ทิ้งของแล้วค่อยไปสู้เพราะว่ามันหนักว่ะ
เราพายุดีก่อน
เฮ้ยโอ้มันอยู่บนหน้าต่างอยู่บนหน้าต่างนี่
บอกแล้ว เราเล่นอย่างเงี้ย
ไปรถถัง
ละเอาจริงได้ละเอาจริงได้แล้ว
อยู่ใต้ตีนตัวหนึ่งนะแต่โน้ตเมื่อกี้แถวนั้นตัวนึง
มันมีหายตัวอยู่
มันใส่ชุดเด็กเล่นเมื่อกี้
Target located.
เจ็บหนัก
นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
เนี่ย กดหมาไว้ให้ละลองเดี๋ยวเลย อะไรไหนในในห้อง
Hostile Firefly is attacking me. Target located.
กดมาทันนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหน้าผมบอกอุ้ยด้านล่างหลายตัวเลย จะตายจะตายแล้วอีกตัวนึงจะตายแล้ว
Located.
สวยหมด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 
ต้องไปออกตรงไหนวะเนี่ยผมต้องไปออกตรงนู้นว่ะตรงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
อ่าไม่ทันเลย
แตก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 
สวยดูอยู่ดูอยู่
อุ้ยกระสุนบัด เห็นไหมเนี่ยเบอร์สี่เอามาช่วยก่อนเพื่อ
เบอร์สี่เรียบร้อยเบอร์สี่เลย
ไม่เป็นไร
โอ้โห
มันชุบมันชุบมันชุบ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สวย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 
ไม่ทันละเบอร์สี่โดนปาดหนองเรียบร้อย
หัวหน้ามันชุบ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 
Target located. I hang in there. I'm coming.
อืมเจ๊เข้ไหลฝูรอดว่ะ
Thanks. I almost died in there.
ปาดมันได้ไหมอ่ะ
เนี่ยบอกแล้วบอกแล้วพยายามให้เล่นหมาป่ากันบ้างให้เล่นหมาป่าให้เล่นอะไรกันบ้างนี่แหละ
หมดยัง
เรียบร้อย
โอ
ผมมีห้มาเลยโอ้เดียว
นินจา
แตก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 
นี่นินจานินจาแตกกูแตก
แต่โน้ตไม่ต้องไปดันไม่ต้องไปดันมันมีเข็ม
ไม่ได้ไม่ได้ละ
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้สัส
โอ้
ไอ้สัส
โอ้
ไอ้สัส
ไม่ทันว่ะเอ้ยเบอร์สี่แล้วแล้วยิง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 
เรียบร้อย
ไม่มีปืน
ฟันมันฟันมัน
ปืนพกอ่ะ
สวย สวยสวย สุดยอดน้อง
น้องโดนดาบน้องโดนดาบโดนดาบ
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์ ไอ้เหี้ยคอนเทนต์จัดเลยสัตว์
คาตานะคาตานะ
Appreciate it.
จิตาตี
โอ้ยรอดรอดรอดเกือบบ่รอด
ไอ้เหี้ยได้คอนเทนต์เฉย
<laughs> โอ้ยตายตายตลกดีว่ะ
ตัวละครลับตัวละครลับ
เก็บอะไรเก็บของแล้วออกเลยนะไม่รู้จะเอาอะไรแล้วไม่รู้
ไอ้เหี้ย เอาเลย
ไม่มีกับมีกับแต่
เก็บอะไรไม่เป็นไรผมหาทางออกเล่นๆนะ เอาอะไรล่ะทีเนี้ยคิดอะไรไม่ออกเนี่ย
เอาปืนที่มันจำเป็นเอาแล้ว
ดี อาร์ เต็มแมปเลยอะ <laughs> อย่างเยอะ
ของผมของผมก็สองกระบอกแล้วเต็มพื้นอ่ะตัวนี้
ผมผมผมขี้เกียจที่เล่นปืนนี้ละ ดี อาร์ ดีกว่า
ผมตัว
ไอ้เว้ยไอ้หัวหน้าแม่งเออจะได้ช่วยหัวหน้าไม่ได้ แบบช่วยกันออกเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมา
โอ้โหตายตายผมตายแน่ๆอย่างเงี้ยผมไม่เก็บละของทองของทอง
เก็บของดีๆย่อยออกดีกว่าแล้วพกปืน
เก็บปืนดีกว่าตลกดีโอ้โหปืนมัน
ได้คอนเทนต์จัด
ให้มีที่สามโน้ต
ฮะ
อย่าให้มีครั้งที่สาม นิจาแตกูแตก
โอ้ตลก เอากระเป๋าใหญ่อยู่นี่กูมัวแต่เก็บของไม่ใช่กลับออกมาแล้วจ้ะพวกมันมารอผมแล้วนะทางออก
อืม
อุ้ยมันทางเดี๋ยวนะผมต้องออกทางไหนอ๋อออกทางนี้ <laughs> ไปแล้วไม่รู้อะไรละ กระโดดแหยงๆออกแล้วกู
เยอะ
<laughs> ไม่เก็บอะไรแล้วขี้เกียจดูแล้ว
เหนื่อยจัด
เล่นใน
ตลกอ่ะ
เขาเรียกว่าไม่เน้นยิงเน้น
เมื่อกี้คือ เมื่อกี้คือตัวสุดท้ายทั้งคู่อ่ะ ถ้าเกิดแบบ
ใช่
<laughs> ถ้าเกิดใครพลาดคือจบ
ถ้าผมโดนยิงก็นั่นนะ
ใช่ใช่อย่างฮาเลยอะ
เฮียแม่งโคตรชอบเลยเจอเหยียบเหรียญใส่เจอเหยียบเหรียญกลับเป็นไงล่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันพอสู้กันได้ถ้าแบบเฮ้ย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 
เอาแล้ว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 
เรียบร้อย
เกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยภาพค้างภาพค้าง เกมค้างกูตายกูตาย กูตาย
เรียบร้อย
เฮ้ยกูตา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 ย
เรียบร้อย ถ้าอะไรเอาปืนพกไปยิงนะ
อืม ไม่ใช่มันไม่ได้เตรียมกระสุนไว้ยังมัวแต่เก็บปืนอะไรก็ไม่รู้ไอ้ มัวแต่เก็บปืนอะไรก็ไม่รู้มาแล้วก็ไม่มีกระสุน
เออ
ตลกตัวเอง
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาจัดจัด คนอื่นไม่ได้อะไรนะคอนเทนต์ออกนี่คอนเทนต์วิ่งเข้าหา
โอ้ยข้างหน้ามีอีกแล้ว บอทเยอะจริงๆ สรุปมีใครตายเมื่อกี้หัวหน้าตายคนเดียว อย่าหัวหน้าแม่งตายคนเดียว คนอื่นเขาออกหมด โอ้ย โหดูดิปืนเต็มไปหมดเลย
บอกแล้วให้พกเข็ม บอกแล้วให้พกเข็มชุบไปเยอะๆ
เป็นทุกข์ก็เฮียแล้ว
ชุบแล้วโดนหมาหนอ
โอ้โห
นิจาแตกูแตกนิจาแตกูแตก
Thanks.